วัสดีค่ะ วันนี้มาทานข้าวที่ร้านอาหารอีกแล้วค่ะ วันนี้จะเป็นตุ๊กชิมนะคะ คือร้านอาหารจะชื่อว่าตุ๊กชิมนะคะ แล้วก็จะมีเนื้อย่างค่ะ นี่จะเป็นไคบีนะคะ เป็นเนื้อ ไอ้ซี่โครงหมูค่ะทุกคนค่ะย่างออกมาแบบนี้
그냥 뼈 있는 건 내려놓고
แล้วก็
살코기 먹어.
เป็น หมักซอสเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะนุ่มอร่อยมากค่ะ
아직 뼈 있는 거 안 익었 어.
อันนี้ก็จะเป็นผักนะคะ กินกับ อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มแล้วก็เป็นเซตไว้ห่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไข่ตุ๋นเกาหลีค่ะ อันนี้ก็เป็นจี้อึนค่ะ เห็นแวบๆก็คือลูกสาวคนกลางค่ะทุกคน ไม่อยากเอาหน้าออกกล้องค่ะ แล้วก็มีเครื่องเคียงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกผักชนิดหนึ่งที่เขาดองเรียบร้อยแล้วนะคะ
근데 왜 뼈를 먹냐고 살코기 많 은데.
ห่ออร่อยมากๆค่ะทุกคน มาดูวิธีทานกันเลยค่ะ
아, 뭐
อันนี้ก็เป็น
얘는 여기서 놀는 게 빠르겠다.
ผักค่ะ
몇 살이에요, 막댕 이?
แล้วก็ห่อแบบนี้นะคะ
응?
9살?
아, 없다. 어.
แล้วก็
9살.
ห่อแบบนี้ค่ะ
언니랑 나이 터울이 좀 많이 나나 본데?
โยโซสทำแบบนี้ค่ะ
어, 주인이 좋 네요. 언니가.
และทำแบบนี้นะคะ
언니 가 애기 잘 키웠겠네. 좋겠다, 언니 있어 서.
อร่อยมากค่ะ
아, 그런가?
ก็จะมีความแบบเปรี้ยวๆเค็มๆนิดนึง แล้วก็ห่อกับผัก
말고 또 있어, 위에 언니 가?
เยี่ยมมากค่ะ
아,
เนื้อนุ่มๆนะคะทุกคน
시원이, 시원이.
เนื้อนุ่มๆ อร่อยมากค่ะ แล้วก็จะจิ้มแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามาห่อกับตรงนี้นะคะทุกคน เนื้อก็จะร้อนๆหน่อย ผักก็จะแบบเย็นๆ อร่อยมากๆค่ะ
อยากกินฮ้อนๆนะคะ สมแห้งเลย
เนื้อนุ่ม อันนี้ก็เป็นไข่ตุ๋นนะคะ
김치 더 갖다 드릴게. 사장님 고기 욕심 되시려나?
ไข่ตุ๋น
응?
고기 조금 더 구웠나 요?
아,
อันนี้ก็จะเป็นผักนะคะทุกคน ผักเกาหลีแบบ เวลาเรามากิน เนื้อย่างก็จะมีเครื่องเคียงแบบเยอะมากๆเลยค่ะ ก็จะมีเครื่องเคียงแบบนี้เยอะมากๆเลยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ
섞 이 면서 한 끼야.
แล้วก็ เนื้อนะคะ
와.
ส่วนนี้ยังทานไม่หมดเลยค่ะ
뭘 먹었어?
ก็มาย่างอีกรอบนึง อันนี้จะเป็นหมู3 ชั้นนะคะทุกคน
아,
ที่เกาหลีจะเรียกว่าซัมจับซาค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ อร่อยมากๆค่ะ อันนี้ก็จะมีทางร้านเขาบริการนะคะ ก็จะมาบริการตัด เนื้อให้นะคะทุกคน ตัดเป็นคำๆเป็นชิ้นแบบนี้ให้นะคะ นี่ก็อีกเมนูหนึ่งค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นพีพิมแนงเมียนนะคะ อันนี้พีทำไมบอกว่าพีพิมแนงเมียนก็คือใส่ไอ้
어,뭔 데?
น้ำพริกลงไปนะคะ แล้วก็จะมี น้ำ อันนี้ก็จะเป็น น้ำซุปที่เขาต้มต่างหากนะคะ มีน้ำแข็งด้วยนะคะ แล้วก็จะผสมกันค่ะ จะกินแบบนี้เลยก็ได้นะคะ แต่ว่านี่มันถ้าเผ็ดจนเกินไปก็จะผสมน้ำซุปลงไปค่ะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะคะ แบบนี้ก็คือไม่มีน้ำพริกนะคะ ไม่เผ็ด รสชาติก็คือแบบเย็นๆชุ่มฉ่ำแบบอร่อยไปอีกแบบค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ ค่ะ ขอทานข้าวก่อนนะคะทุกคน ขอทานข้าวก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ